ช่วงที่เราเติบโตขึ้น มันจะเหลือคนในชีวิตน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะ เรื่องบางเรื่องที่เราเคยสนุกกับมันพอถึงตอนนี้มันก็ไม่ได้สนุกเหมือนเดิมนะ สถานที่บางแห่งที่เคยมีความหมายถึงตอนนี้ด้วยคำว่า มัน อยู่กับความว่าผู้ใหญ่มากจนเกินไป มันก็ได้ไม่ได้มีความสนุกมากมายอะไรขนาดนั้นมันก็สนุกไปตามช่วงวัยที่มันถ่ายเปลี่ยนไปนะ อย่างแม้กระทั่ง พ่อของผมเองที่ครั้งหนึ่งเคยมีเพื่อนอยู่มากมาย ท้ายที่สุดนะครับการที่เจอเพื่อนอีกครั้งหลายๆคนก็เจอกันในงานขาวดำเพื่อนหลายๆคนได้หวนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในงานที่ต้องสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปไม่มีโอกาสได้เจอกัน ด้วยเหตุผลคำว่าภาระหน้าที่ด้วยเหตุผลคำว่าระยะทางด้วยเหตุผลคำว่าความรับผิดชอบ บทเพลงนี้จะบอกกับเพื่อนเราทุกคนที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในชีวิตของกันและ กำลังจะลาจากชีวิตของกันไปจนกระทั่งที่ยังอยู่ในชีวิตของกันอยู่ เรารักเพื่อนทุกคนไม่ต่างกันเลยนะ เราอยากใช้ชีวิตกับทุกๆคนไปจนแก่เลยแต่แค่วันหนึ่งเราต้องจากกันไปตามวิถีทางของตัวเอง เพื่อนก็ต้องหายไปมีครอบครัวใหม่เราเองก็ต้องไปสร้างอาชีพสร้างชีวิตใหม่ยังสถานที่แห่งใหม่ทำให้การพบเจอกันน้อยลงถ้าวันใดวันหนึ่งมีโอกาสได้มาพบเจอกันอีกหวังว่าเพื่อนทุกคนจะนำเรื่องราวการเดินทางใหม่ๆหรือเรื่องราวเก่าๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ถ้าไม่ได้พบเจอกันอีกเลยขอให้เก็บความงดงามไว้ในสถานที่เก่าๆเผื่อวันหนึ่งมีใครคนใดคนหนึ่งผ่านมาจะได้รู้ว่าช่วงวัยของเรามันสุดยอดขนาดไหนครับ อย่างที่คน ได้พูดกัน ว่าในทุกการเปลี่ยนแปลง จะมีคนแปลกหน้ามาแทน เพื่อนที่เราได้เคยรู้จัก และบ่อยครั้ง คนที่เราเคยรักเมื่อพอห่างไกล ก็จะกลาย เป็นแค่เพียงแค่คนแปลกหน้าของกันและกัน